ช่วยรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่
จิ้มจิ้มหน่อยพี่จิ้มหน่อย
มีภาพลวงใครใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมืองหลวงคนละคุณมากมายพิสูจน์ต้องเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
แต่เมื่อเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอก
เปิดนะ
จะรั
คือว่าเปิดให้ไหม
ก
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
แชร์ไงวะ
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้ พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดี ทั้งสองเรา
ไอ้
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพอยู่ว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสูง
เขาสวยกันจังนี่นะ
ขอสัญญากำลงนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆมันออกจากข้างใน
ไม่ไหว
เมืองหลวงคนละคุณมากมายพิสูจน์ต้องเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอ ฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่ามา ช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้อง คงรักได้ ไม่ได้ น้องก็เต็มใจจะรักกัน
ที่ไม่ได้ว่า รักของเราก็คงอยู่แสนนาน
คนคนไกลเบอร์เก่าได้ไหมโอ้หาคนดีที่อยู่บ้านเราร้องง่าย คนไกลเบอร์เก่าอ่ะโอ้หาคนเดิมที่อยู่บ้านเรา มาแล้วเว้ยมาแล้ว
<laughs> สาวกันแล้ว
น้ำร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงละพันเอา
เฮ้ย เพลงละพัน
นะ มีผู้สนับสนุน
คุ้มอยู่ได้พันหนึ่ง
โอ้ย เออต้องนั่งตรงๆดิจะได้ยิน
เอาบ่แมนผู้สาวขาเลาะ
เฮาผู้สาวขา บ่แม่นผู้สาวขาเดิน บ่ได้ขยันนักเรียนแต่ก็สิเขียนน้องได้อยู่ ก็บอกอะไรบ่เลย ก็จะเปลี่ยวมันได้บ่ แต่ วันนี้พรุ่งนี้
เปิดเบียร์ให้เขาหน่อย เบียร์อ้อมเลย
ไม่ไม่ช่วยเพื่อนนะ
คีย์ไม่ได้เลยอ่ะคีย์แบบ สาวไม้ครับ ฮะ เดี๋ยวไป พวก
ลงแล้ว ซ้อมเบิ่งอายุไกล น้องนี้ก็มีแฮ หัวอายมี น้องก็สิบ่โทร บ่อายไป แต่ว่าน้องขอแค่เป็นว่า ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อ กดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันได้บ่ผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว
เมื่อย
บ่ฮู้สิมีโอกาส
กดไลค์กันได้นะครับผม
บ่ฮู้ว่าอ้ายสิคิดจั่งใด รูปหล่อยังพอแก้ได้แต่จิตใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จักเป็นจั่งใดดอกไม้ก็มีค่าฮู้แต่ว่าเอามายากเย็น หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงเงา เศร้าเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันได้บ่ผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขา สิสมอ้ายบ่
อะไรสดยอ โน่นเบียร์เธอ
สวยสวย
ขอเสียงปรบมือให้นักร้องสาวสวยของเราด้วยนะครับวันนี้นะฮะ อ่า
เอาเอาคำเดียวได้นะ
มาจาก I Can See You ไว้นะฮะ คุณคือนักร้องเสีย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 ง
เสียงเพราะครับผม
เสียงอะไรนะเสียงเพราะใช่ไหมโอเคได้เสียงเพราะ
เสียง
ลองอีก
อ่ะ
ลองเพลงอย่าง
อ่ะคนละเพลง
อ่ะคนละหนึ่งเพลงมา
ไม่คนละหันเนี่ย
คนละหนึ่งเพลง
เอาขอเพลงก่อนเบิ่งเพลงก่อน ไอ้ตองไอ้ตอง
ไอ้เตาขยัน
ไอ้เต่าขยัน
ไหนว่าสีบอ จิ้มกันเด้อ
ฉันบ่ไปแล้วฉันเสียงเพี้ยน
หนึ่งชื่อ
ฉันเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแล้ว
ทีม
ชื่อให้ชื่อ
ไม้เป็นหยังน้อง คนดูดิหนึ่งคน ใครไม่รู้
อู้คนดูสิบเอ็ดเลยเหรอ คนดูสิบเอ็ดคนเลยเหรอ
สิบสี่ห้า สาวสี่ห้าที่จับมือกัน ยากว่าสันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาว่าสิว่าเฮาไปกันบ่ได้
ตกใจไปมาแล้วล่ะ
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเลยไปใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่เฮา
นักร้องร้านชมนานะครับผม
น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพทะเลเทตอนนี้ได้กินหอม
ร้านตั้งอยู่ที่รามคำแหงสองร้อยสิบเอ็ด ตรงข้ามไทยซอยวัสดุ
เฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี
จริงจริงยี่เหล
ให้สาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
มีร้านที่ไหนบ้างที่แบบให้เด็กเสิร์ฟมาร้องเพลง
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน
แบ่งกัน
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นใส่ว่าสิมีกันเลยไปใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่เขา ทวงสัญญาของข้าจนจอยไปลีจอยบ่หวนคืนมา ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเลยไปใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่เขา
เย้เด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 ้
ไม่ไม่เก็บอันนี้ไง เอาไปด้วยเราไปเก็บไปด้วย ไอ้ใจ
ตัวอะไรนะ
ทุ่มแล้ว ทุ่มแล้วจ้า เวลากลับบ้านแล้วจ้า
สาวน้อยขึ้นมาสาวน้อย
เอาน้อยเราอยู่ก็ได้แล้ว
จัดไปน้องละ เพลงให้เรานะ เพลงเนี่ย
ถ้าถือไม้แล้วอดใจไม่อยู่ไง โลหรือเปล่า
สาวก็หอมขึ้นบ้านก่อนสาวก็หอม
กำลังใจด้วยนะครับ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่า เซา ฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที ซังได้ซังแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อ้ายมา หลอกมาตั๋วมาเฮ็ดกันคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยซังบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อใด ตั๋วใจว่าเซา ฮัก ตั้งใจว่าสิเซาคักคัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก กะอ้ายมา หลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก กะอ้ายมา หลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้
อ่าวันนี้ก็ ขอบคุณน้องๆด้วยแล้วกันนะฮะที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะก็ ร้องเพลงได้เกือบทุกคนเลยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะสวัสดีครับ